กับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องสแกนเทอร์โมมิเตอร์นะครับ สั่งมาจากจีนใน Lazada นะครับ รุ่น เจ เค เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ เป็นเทอร์โมมิเตอร์ครับ สามารถวัดได้ fast หนึ่งวินาทีนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิบวกลบจะประมาณ ศูนย์จุดสอง เซลเซียสนะครับ ที่คลาดเคลื่อนนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ สามารถวัดเด็กวัดอะไรได้หมดเลยนะครับ ตามข้างกล่องสเปคอยู่ด้านหลังนะครับ มีไฟ สั่งส่องส่องส่องสว่างด้วยนะครับ ระยะที่วัดนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงห้า เซนติเมตรนะครับผม อยู่อยู่ประมาณนี้ครับ แกะกล่องกันเลยนะครับนี่ครับ คือหน้าตาของตัวนี้ ก็มีแค่สามปุ่มครับ มี Memory มีโหมด แล้วมี Power เปิดนะครับ ก็ใส่ถ่าน สาม เอ นะครับ ตัว ตัวตัวนี้เป็นถ่าน สาม เอ ครับ ซึ่งเขาไม่แถมมาให้นะครับ เราต้องหาซื้อเองนะครับ เปิดเครื่องก็คือเปิดนี้ครับ สามสิบห้า ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะ ดูว่า ย้อนหลังครับ อันนี้คือ Memory ครับ ดูย้อนหลังได้เลย ย้อนหลังแล้วก็ โหมดเนี่ยครับ โหมดเราเราก็กด เดี๋ยวเราออกจาก Memory ก่อนนะครับ โหมด เอฟ วัน นี่คือจะเป็น กดที่ตัว power นะครับ จะเป็นเซลเซียสกับ กับฟาเรนไฮต์ครับ โหมด เอฟ สอง นี่คือปิดเสียงครับ แล้วก็เรากลับมาโหมด เอฟ วัน ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นเซลเซียสนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ของเซลเซียสแล้วก็ใช้ หน่วยของเซลเซียสอ่านจะง่ายกว่านะครับ ที่คนไทย อ่านกันนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้ครับ สามสิบหกจุดสอง นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟแช็กครับ ไฟแช็กที่มีเปลวไฟครับ เรา มันก็จะอ่านได้ครับ นี่ครับ อ่านค่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับ นี่ไฮแล้วครับ แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราเอาไป ที่น้ำแข็งก็ จะเขียนว่า ซี โอ ครับ คือครูนะครับ โอเคนะครับ กับ เครื่องสแกนความร้อนของ จีนนะครับ ก็ใช้งานได้โอเคนะครับ ที่ใช้มาก็ ไม่ใช่ค่าสุ่มนะครับ มันวัดได้จริงๆนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ เย็นๆเนี่ยครับ มันก็จะ สามสิบห้า เองนะครับ แต่ถ้าเป็นมือเราก็จะ สามสิบหกจุดสอง นี่ครับ นี่ครับ ก็อยู่ราวๆประมาณนี้ครับ สำหรับ ก็โอเคครับสำหรับราคาประมาณนี้ ราคา ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ตัว ตัวตัวนี้สามารถหาหาซื้อเอาไว้วัดลูกหลานได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดถูกไลค์กดไลค์ถูกใจ และกดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ